สวัสดีทุกคน คลิปนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญเกรด เหรียญ5 บาทพศนะคะ เหรียญ5 บาทพศ 2546 ค่ะ เป็นเหรียญผ่านเกรดนะคะ เหรียญเกรด คือเป็นเหรียญที่การันตีนะคะ ตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้วเป็นเหรียญแท้แน่นอนนะคะ และเหรียญที่ได้มาตรฐานค่ะ ได้รับการผ่านเกรดนะคะ เหรียญ5 บาทปี 2546 ค่ะ เกรดนี้จะเป็นเกรดเดี๋ยวนี้ของคนไทยแล้วนะคะ เหรียญไทยก็ต้องเกรดไทยถูกไหมคะเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ส่งไปต่างประเทศกว่าจะกลับมานี่นานมากใช้เวลาหลายเดือน ใช้เงินแต่ละเหรียญน่ะหลักพันค่ะพันเกินพันนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เกรดที่เมืองไทยได้แล้วสบายมากเลยนะคะ มาตรฐานเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ QR code มีนะคะ เช็คได้เลยนะคะ สแกน QR code ได้เลยค่ะ เกรด ของไทยมีแล้ว